สายเลือดบอลไทย สนับสนุนโดย Gulf สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ Boundless Possibilities Gulf บริษัทแสงไทยอินเตอร์เทรดจำกัด Redbox by Air Asia Unique International Forwarding กลับมารับชมสายเลือดบอลไทยนะครับ วันนี้อยู่กับไก่สรเดชเพชรแสงสายกุลและพี่ทอมกษิติ กมลนาวิน ติดตามกันได้ทาง NEWS1 แล้วก็ทางเคเบิลทีวีทาง Facebook นะ NEWS1 แล้วก็ Bloodball Thai Fan ชมย้อนหลังทาง YouTube Eurotom นะช่วยกัน Subscribe กดไลค์กดแชร์ กด Follow ให้ด้วย กดแชร์ไปเลยนะครับ อ้าว ช่วงนี้เราก็มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะ ช่วงนี้นำโดยบิ๊กออส
ครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะฮะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลฟุตบอลโลก
ครับแน่นอนคราวนี้
ใครๆก็พูดถึงฟุตบอลโลก
อืม
ประเทศไทยอยากจะเข้าร่วมฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ครับ
เข้าทาง
เข้าทางตรงเข้าทางตรงไม่ได้ <laughs> จะไปทางอ้อม
qualify เนี่ยไม่ได้ทางตรงไม่ได้ ต้องเข้า ทางรูทางประตูอื่น ก็โดยการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
เออครับอืม
นะฮะ ก็น่าจะแบบเดียวกับกาตาร์กับอะไรพวกนี้
ใช่ครับอือฮึ
นะ เป็นเจ้าภาพแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เล่นเองอะนะฮะ
ใช่ครับอืม
แต่ว่านายกสมาคมมีความเห็นว่าอย่างไร
ก็พูดตรงๆเลยนะครับบิ๊กออสบอกว่ามันยากนะครับเพราะว่ามันรัฐบาลไม่สนับสนุน
อืม อืม
บอกเป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับ
อืม
ก็นะครับเกาะกระแสช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับหลังจากทางด้านเตงกูนะครับอับดุลลาสุลต่านอามัดชานะครับก็ ท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการฟีฟ่านะครับและเป็นอดีตนายกสมาคมฟุตบอลมาเลเซียด้วย มีความเห็นนะครับว่าฟุตบอลโลกปี 2034 นะครับฟังดีๆ 2034 นะครับ
อืม
มีโอกาสเกิดขึ้นในอาเซียนนะครับโดยมีไทยเวียดนามและก็อินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วม แต่ล่าสุดเนี่ยบิ๊กออสนะครับออกมาบอกว่านะครับขอยืนยันเลยว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เพียงแต่ในอนาคตเนี่ยไม่น่าจะมีการเป็นเจ้าภาพเดี่ยวแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเสนอตัวในรูปแบบเจ้าภาพร่วมในแต่ละทวีปด้วยกันนะครับ โดยประเทศไทยเนี่ยยังไร้ความพร้อมทั้งสนามแข่งขันสนามซ้อมโรงแรมระดับ5ดาว หรือการคมนาคมที่สะดวกนะครับ ก็เหนืออื่นใดเลยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ การที่เราจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเนี่ยถือเป็นสิ่งเพ้อฝันเลยหากชาติในอาเซียนจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพได้เนี่ยมองว่าน่าจะมีแค่มาเลเซียกับอินโดนีเซียเท่านั้นที่มีความพร้อมนะครับ หรือถ้าในเอเชียเนี่ยคงหนีไม่พ้นพวกยักษ์ใหญ่อย่างจีนเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นครับ
โอ้เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยพอสักที
เบื่อแล้ว
จัดไปแล้วอ่ะปี 2002อ่ะแล้วก็ จัดกันไปก็แย่งๆกันอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ใช่อะไรแต่ด้วยความเป็นเจ้าภาพอ่ะ
ใช่
การแข่งขันเนี่ย มันก็ออกมาไม่ดีด้วยอ่ะ
ครับ
คือมันคล้ายๆกับว่าก็โกงเขาอ่ะถ้าพูดกันง่ายๆอ่ะใช่ไหม
แม่ผมก็อุตส่าห์ตั้งใจฟังนะไม่เอาโกงสเปนโกงอิตาลี
สเปนโปรตุเกสอิตาลี
โดนมาหมด
หงอยเลยอ่ะใช่ไหม
ครับปี 2002 นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นเจ้าภาพเดี่ยวนี่เขาก็มองว่าจีน มีศักยภาพที่จัดได้แบบเดี่ยวๆเลย
นะ แต่จีนจ่อเอาไว้ 2030 หลังจากพวก
ครับ
trio แคนาดาสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกในปี 2026 ถัดไปเนี่ย
ครับ
2030 เนี่ยจีนจ่อไว้ใช่ไหมฮะทีนี้ว่าไอ้การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกหรือมหกรรมกีฬาอย่างพวกเอเชียนเกมส์โอลิมปิกเกมส์นะฮะ
อืมอือฮึ
ฟุตบอลโลกหรือทัวร์นาเมนต์อะไรที่มันใหญ่ยักษ์เนี่ยนะฮะมันจะต้องมีส่วนประกอบมีองค์ประกอบอะไร
ใช่ครับ
มีความพร้อมทางด้านสนามนะถ้าคุณไม่มีสนามคุณก็สร้างมันใหม่ขึ้นมา ถ้าคุณ ไม่มีสนามเพียงพอที่จุผู้ชมได้เยอะคุณก็ใส่เงินเข้าไปเพื่อปรับปรุงสนามเพิ่มที่นั่ง
ก็สนามเขาบอกว่าตามกฎถึงฟีฟ่าประมาณ 80,000 ที่นั่งนะครับต้องมีความจุเท่านี้ต้องให้ได้
ก็ 30,000 กว่าก็ได้ก็นี่ไงก็วันนี้ไงฝรั่งเศสแข่งกับเปรูอ่ะ
ครับ ครับ
แข่งที่เอคาเทรินเบิร์กอ่ะ stadium อ่ะ
ครับ อือฮึ
อันนั้นเป็นสนามซึ่งจุคนได้สัก 23,000 คนเองมั้ง
ใช่
สนามกลมๆอ่ะเสร็จแล้วเขาก็แค่มีแค่ที่นั่งเนี่ยอัฒจันทร์ทางด้านประธานกับฝั่งตรงข้าม
อือฮึ
คือด้านข้างสนาม แล้วเขาก็มาต่อหัวท้ายชั่วคราว ได้อีกข้างละ 6,000เป็น 12,000 12,000 บวกกับ
ครับ
23,000 ก็เป็น 35,000 ตอนนี้
ครับอืม
นะที่แข่งกันอยู่เนี่ย แล้วพอเสร็จฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาหัวท้ายนี่รื้อทิ้งออกไป
ออก ใช่
นะก็เหลือ 23,000 อย่างเดิม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะนั่นแหละ 35,000 กำลังดีแต่หมายถึงว่าที่ไก่พูดน่ะ
สนามหลักใช่สนามหลักใช่
80,000 เนี่ยคือสนามที่อยู่ในรอบลึกๆอ่ะ
ครับ
โดยเฉพาะ
อืม
นัดเปิดสนามรอบชิงชนะเลิศอะไรเงี้ยถูกไหมฮะ
ใช่เราไม่มี ครับอืม
ก็ไม่มีก็สร้างใหม่ไง
ครับไม่มีเงินบิ๊กออสบอกไม่มีเงินรัฐบาลไม่ให้แต่ว่าเหมือนบอกเรือดำน้ำยัง้จะซื้อได้เลยทำไม
ใช่ไหม <laughs> โอ ย
<laughs> แค่ข้างสร้างสนามไม่ให้เงินแต่บอกแบบนี้หรือเปล่า
ใช่แต่ไม่แต่ว่าองค์ประกอบที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมีสนามมีการคมนาคมการติดต่อสื่อสาร
นะครับ ใช่ใช่ ครับ
นะฮะแล้วมันต้องไม่มีปัญหาการเมือง
ใช่
เฮ้ยคุณปฏิวัติอยู่นี่คุณ
<laughs> ไม่ได้
จะมาจัดอะไรเนี่ยได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ อะไรอ่ะ รัฐบาลต้องให้การสนับสนุน
ใช่
นะต้องไฟเขียวต้อง support อย่างเต็มที่
ครับ
นะ ประชาชนต้องให้การสนับสนุน พี่ทอมจะบอกให้อย่าง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย โอลิมปิกเกมส์นะฮะ ในปีเท่าไหร่ไม่รู้2020 นั่นแหละยังไม่มาไม่ถึงอ่ะนะฮะ
อือฮึครับ
บอสตัน
อ
นะฮะเสนอตัว
ืม
นะเสนอตัวแล้วปรากฏว่า พอประชาชนชาวบอสตันรู้เข้าเนี่ยเขาบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อืมอืมอืม
ยุ่งเลอะเทอะ
อืม
ก็ปรากฏว่าในที่สุดเมืองบอสตันต้องประกาศถอนตัวไม่เสนอตัว
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ประชาชนไม่เอาอะ
ครับอืม
ใช่ไหมฮะ ในกรณีนี้เนี่ยบิ๊กอ๊อดก็คงจะต้องการที่จะมาเผยว่าเอ้ย รัฐบาลไม่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะเงิน <laughs> โดยเฉพาะเงิน
<laughs> ใช่ไม่มีเงินนั่นแหละ ครับ
นะฮะ แต่อย่าไปห่วงนะ
อ่า
ลงทุนสร้างจริงๆเป็นผลดี
ใช่
นะมี เราต้องคิดถึง รายได้ที่จะเข้ามาแล้วฟีฟ่าก็ให้สตังค์ด้วย
ใช่ครับ
ในการเป็นเจ้าภาพเนี่ยให้สตังค์
อืม
นะฮะ ฝรั่งเศสก็ถึง อย่างพวก ยูเอฟ่าอย่างเงี้ยจัดยูโร 2016 สบายโอ้ปรับปรุงสนามต่างๆนะ รัสเซียเนี่ยจัดฟุตบอลโลกก็ปรับปรุงสนามต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับใช่
แล้วโอ้โหนักท่องเที่ยวหรือใครต่อใครแล้วไม่ใช่อะไรเราเป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ยมันจะดังมันจะเป็นที่จับตาเนี่ย 7-8 ปีก่อนที่จะถึงฟุตบอลโลก
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วดูซิทุเรียนเราจะขายดีขนาดไหนใช่ไหมคิดถึงตัวคูณทวีเขาเรียกตัวคูณทวี
เออ ครับ คือสนามพอสร้างเสร็จพอเสร็จจากฟุตบอลโลกก็เอาไปใช้อย่างอื่นต่อได้นะครับก็วางแผนดีๆอืม
<laughs> อย่างไรก็ตามบิ๊กออส โบกมือ bye bye ไม่เอา 2034 นะฮะแต่ว่าก็คงไปลงคะแนนให้กับทรีโอเขามั้งไอ้ 2026 ครับป่ะ
ไม่เอาแล้ว ใช่ ใช่ครับคงลงคะแนนให้เลยครับเพราะว่ามีหนังสือขอบคุณมา
<laughs>
นะครับ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ
นะ <laughs> เขาเฉลยไปแล้วพ
อ๋อเหรอ
อได้เป็นเจ้าภาพเขาก็เฉลยหมดนะครับว่าใครลงอะไรให้ใครก็พูดกันได้แล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาต้องปิดเป็นความลับก่อน
ฮะ อืมอืม ฮะ
นะครับก็หลังจากฟีฟ่าเลือก3 ประเทศ
หรือไม่ใช่ว่าได้แล้วไปบอกเขาว่าเฮ้ยผมลงให้คุณนะ
หรืออาจจะรู้กันก่อนแล้วแหละพี่เราผมว่าต้องมีรู้แล้วล่ะ
<laughs> ต่อโทษโทษ
<laughs> ก็ฟีฟ่าเลือก3ประเทศคอนคาเคฟนะครับอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยแหละครับเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
<laughs> เออ อืม อืม
2026 นะครับก็คะแนนเป็นเอกฉันท์เลย
ฮะ
134 เสียงนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย
อืม
บิ๊กออสก็นั่นแหละครับลงคะแนนให้ 3 ชาตินะครับทางอเมริกาเหนือให้เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ ก็การเป็นเจ้าภาพร่วมฟุตบอลโลก 2026 เนี่ยมีทั้งสตีเฟนลีดนะครับเดซิโอเดมารีแล้วก็การ์ลอสโกเดโรนะครับทั้งหมดเนี่ย ก็ได้ส่งหนังสือแสดงความขอบคุณมายังสมาคมฟุตบอลไทยด้วยนะครับที่แสดงความไว้วางใจ
อืม แสดงว่าพี่ออสไม่ชอบกินกุสกุส
ครับ กุสกุดอะไรพี่ดอม
<laughs> อ้าวก็พวกชาติเนี่ยพวกแอฟริกาตอนเหนือเนี่ยพวกอะไรตูนิเซียโมร็อกโก
อืม
อียิปต์อะไรพวกเนี้ยอาหารเนี่ยที่เด่นๆของเขาเนี่ยจะเป็นกุสกุส นะฮะกุสกุสเนี่ยเป็นข้าวเม็ดเล็กๆเหลืองๆนะเขาเรียกสมุล
อืม อ่าอ่า
แล้วก็มีไส้กรอกเนื้อแกะมีมันมีอะไรต่างๆนี่แหละอาหารแขกอะ
โอ้โห
เยี่ยมมาก
นี่มาพี่ทอมมาพูดตอนนี้หิวเลยครับ
ก็ <laughs> ลองไปหาดูใน Google อ่ะอาหารเนี่ยของชาติพวกเหล่านี้กุสกุสอร่อยมาก
<laughs> ครับโอ้โห ครับนี่
นะ อ้าวก็ตกลงว่า เลือกเขาแต่ว่าเขาไม่ต้องเลือกเรา
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าพอเราจะเป็นเจ้าเขาอาจจะมากลับมาเลือกเรากลับก็ได้ไง ถ้าเราเสนอตัวในอนาคตก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่ใช่ ต่างตอบแทนนะฮะ
ใช่ครับ
เอาดูเรื่องทีมชาติไทยชุดสู้ศึกเอเชียนเกมซึ่งเอเชียนเกมกำลังจะมาแล้วเนี่ยเดือน
สิงหาใช่ครับ
สิงหาคม อันนี้ไปแข่งอะไรสี่เศร้าอะไรอ่ะ
ก็มีนะครับสมาคมฟุตบอลก็ตอบรับคำเชิญของทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลเมียนมานะครับก็ส่ง เพื่อจะส่งทีมชาติไทยชุดเตรียมเอเชียนเกมเนี่ยเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลรายการ Invitation Cup 2018 นะครับที่เมืองมันเดเลย์ ประเทศเมียนมานะครับก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 สิงหาคมนะครับ
อืม
ก็ที่เหตุผลที่ไปก็เพื่อเตรียมความพร้อมเนี่ยแหละครับก่อนเอเชียนเกมที่จะแข่งกันระหว่างวันที่ 15 ถึง 30 สิงหาคมครับ
ก็เป็นการดูทีมด้วยนะซ้อมทีมด้วย
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปเจอของจริงในเอเชียนเกมส์
ส่วนเอเชียนเกมก็รอการจับสลากก่อนนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าไทยจะอยู่กับใครครับ
เอาเรื่องการเก็บตัวล่ะกายฮะ
ส่วนการเตรียมเอเชียนเกมนะครับไทยมีเวลาเก็บตัว 10 วันเท่านั้นนะครับก่อนเดินทางไปอินโดนีเซียนะครับโดยโค้ชโย่งเนี่ยวรวุฒิศรีมะคะออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
โดยไม่แสดงความกังวลนะครับบอกว่าแม้จะมีเวลาไม่มากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวกันให้ได้ครับ เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยเพราะเราเคยเก็บตัวกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่อินโดนีเซีย ดังนั้นเนี่ยจึงบอกลูกทีมเสมอว่านะครับถ้าไม่ได้ลงสนามกับต้นสังกัดก็ต้องรู้จักรักษาสภาพร่างกายของตัวเองนะครับ พอเข้าแคมป์ทีมชาติปุ๊บก็มาซ้อมเรื่องพละกำลังก็ไม่ต้องซ้อมกันแล้วนะครับเพราะฟิตอยู่แล้ว ก็จะมาต่อยอดคุยกันเรื่องแท็กติกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนนักเตะที่จะเรียกเก็บตัวเนี่ยถึงตอนนี้มีบางคนเท่านั้นนะครับที่อยู่ในใจส่วนใหญ่นี่ต้องดูว่าฝีเท้าดีหรือเปล่ามีการพัฒนาที่น่าพอใจหรือเปล่านะครับก็จะให้สิทธิ์คนนั้นเนี่ย เข้ามาเก็บตัวก่อนเป็นอันดับแรกนะครับส่วนพวกตัวเก่าๆเนี่ยถ้าขี้เกียจก็ไม่เอาเหมือนกันนี่ขอย้ำอีกครั้งนะครับนักเตะทุกคนมีสิทธิ์ติดทีมชาติเท่าเทียมกันหมดนะครับ เพียงแต่ขอให้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่นะครับให้ตั้งใจนะครับ การเรียกตัวนี่ไม่มีใบสั่งแน่นอนหรือคุณขอมาเนี่ยไม่มีนะครับไม่ต้องกังวลเลย
อืม นั่นคือสิ่งที่ดี
ครับ ไม่มีเด็กเส้นนั่นเองนะครับเป็นศัพท์ที่เราคุยกันรู้กัน
ฮะ ก็ดีฮะ ให้อำนาจเต็มที่กับโค้ช
ครับ
นะเฮดโค้ชอย่างโย่งวรวุฒิศรีมะคะเนี่ยให้เขาเลือกของเขาเองแล้วก็เดี๋ยว เขาก็จะรับผิดชอบของเขาเอง
ใช่
นะโค้ชโย่งเป็นโค้ชที่ ทำทีมชาติไทยได้แชมป์ซีเกมส์มาแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าฟอร์มอาจจะไม่สะใจ
ออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยนะครับช่วงตอนเล่นตอนแรกก็โดนบ่นโดนด่าเหมือนกัน
อ่า อืม
นะครับแต่สุดท้ายก็พิสูจน์ตัวเองด้วยแชมป์นะครับ
อืม อิสระศรีธโรอันนี้เป็น โค้ชหละนี่ดูทีมเล็กเนี่ยทีม U19 ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
แล้วโค้ชหละนี่เขาแนะนำพวกเด็กๆนักเตะน้องๆว่าดูบอลโลกคราวนี้หน่อย
นะครับทางด้านโค้ชละนะครับอิสระศรีทโลนะครับโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับก็หวังว่า นักเตะไทยรุ่น 19 ปีนี้แหละจะเรียนรู้การเล่นฟุตบอลระดับสูงจากการดูฟุตบอลโลก 2018 นะครับ เพื่อนำไปปรับใช้ในสนามจริงครับโดยโค้ชหลาบอกว่าช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยเรากำชับเลยให้เด็กดูคู่ที่ไม่ดึกมากนะครับดูได้แต่ห้ามนอนดึก
อืม
ก็เพื่อศึกษาเกมนะครับเรียนรู้การเล่นของนักเตะชั้นแนวหน้าของโลกเพื่อนำมาปรับใช้และพัฒนาการเล่นของตัวเองต่อไปนะครับ ผมบอกว่าฟุตบอลโลกเนี่ยคือที่สุดและเพราะแผนการเล่นเทคนิคแท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยโอ้เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับ ไม่ใช่แค่นักเตะที่ต้องเรียนรู้นะครับคือโค้ชเองก็ดูเหมือนกันนะครับก็ดูเพื่อศึกษานั่นแหละครับ พยายามเรียนรู้จากฟุตบอลโลกให้มากที่สุดครับ ดูได้แต่อย่าดูคู่ดึกนะครับ
อืม
แต่ว่าดูแล้วก็นะบางครั้งเอามาเล่นแบบเขาก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ
อืม มาแต่ที่พี่ทอมเห็นนะพี่ทอมว่า สิ่งที่ควรจะดูเนี่ยคือควรจะดูว่า นักเตะแต่ละคนเนี่ยที่มีทักษะสูงสูงเนี่ย นะเขาเล่นกับฟุตบอลอย่างไร นะเขาจับบอลอย่างไรแล้วก็จังหวะที่ได้บอลมาเนี่ย เขาทำอย่างไรเอาบอลลงอย่างไรแล้วก็ ไปทางไหนคือเขาเล่นได้เลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะทักษะล้ำเลิศ จับตาดูอย่างทีมชาติของสเปน
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ทีมชาติฝรั่งเศสก็ได้นะฮะ ทีมชาติโปรตุเกสอย่างนี้เยอรมนีอย่างเงี้ยจับตาดูว่าเขาเล่นบอลอย่างไรทักษะเนี่ยมันสูง คือพี่จอมอยากจะบอกงี้ว่า ตัวนักเตะ 11 คนเนี่ย นะฮะมันก็เปรียบเสมือนกับหมากรุกอะนะฮะ อะไรอะโคนขุนมาเรือเบี้ยอะไรต่างๆแต่ละคนก็จะมีความสามารถมีทักษะ
เรือ อืม
นะแต่ละตัวเดินอย่างไรได้อย่างไรเนี่ย เพราะฉะนั้นนักเตะเนี่ยจะต้องมีทักษะให้เพียบพร้อมก่อนที่คุณจะนำลูกบอลเนี่ยให้เดินทางไป
อืม อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
เกมฟุตบอลมันก็คือเกมที่นำลูกบอลเดินทางไปเข้าสู่ประตูของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้มากกว่าแล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะ
อืม
แต่ก่อนที่จะนำลูกบอลไปเนี่ยคุณจะส่งลูกบอลเนี่ยคุณรับลูกบอลยังไง แล้วคุณส่งยังไงให้มันแม่นให้มันตรงให้มันเฉียบ เท่านั้นแหละนะฮะ ก็ดีฮะก็ศึกษาดูว่า ฟุตบอลโลกเนี่ยทีมชั้นนำเนี่ยเขาทำอย่างไรแต่ว่า คราวนี้มันอาจจะน้อยนะ
ครับที่เล่นแบบดีๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าให้ดูทีมเล็กก็ได้นะครับพวกทีมรองบอลอย่างอิหร่าน
ใช่ไหมฮะ อืม อ่า
ก็สู้กับสเปนได้ดีเหมือนกันนะครับเมื่อคืนก็โอ้โหเกือบเสมอเหมือนกันนะครับนั่นอิหร่าน
อืม ฮะ
อืม ครับ
อ้าว ช่วงต่อไป
ยังเป็นอยู่กับทีมชาตินะครับใช่ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมชาติไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดู เรื่องทีมชาติไทยนะฮะมีทั้งเรื่องของรายวัชมีโค้ชเฮงด้วยนะฮะ แล้วก็
มีเจชนาทิพย์ด้วยนะครับนี
ข่าวคราวของชนาธิปสงกระสินด้วย
่ ครับ
สักครู่ฮะ
พลังงานเป็นส่วนสำคัญของทุกสิ่ง และเมื่อภาษานวัตกรรม พลังงานจึงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น เปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นไปได้ กัลฟ์มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อผลิตพลังงานที่มีเสถียรภาพสูง พร้อมเดินหน้าจากหนึ่งในผู้ประกอบการธุรกิจโรงไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ของประเทศ สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนไร้ขีดจำกัด สร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ Boundless Possibilities Gulf.